ขอกราบสวัสดีเช้าวันเสาร์ครับเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกทุกท่านนะครับผมก็วันนี้ครับมีกิจกรรมครับนี่สุดยอดเลยครับเป็นกิจกรรมที่ผมชอบชอบนะครับเป็นกิจกรรมของนักเทรดนั่นเองนะครับผม <laughs> นี่ครับเวลาที่เหลือครับ โอ้โหเหลืออีกกี่ชั่วโมงอะเนี่ยมันมี3แล้วก็8แล้วก็7นะ โอ้โหเขาบอกว่าอะไร3 candy เหรอครับเหลืออีก8วันนะครับกับอีก7ชั่วโมงนะครับกับอีก13วินาทีเนี่ยนะครับโดยประมาณนะวงให้ดูเนี่ยนะครับผมมีทั้งจอเล็กจอใหญ่เลยนะครับนี่ครับผม ก็เทรดวันนี้ครับก็จะได้3 candy นะครับกับ น่าจะ 1 XL Candy เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆไปเทรดกันนะครับสำหรับนักเทรดนะ <laughs> ไม่ใช่เทรดหุ้นนะครับเทรดโปเกมอนนะครับผมแล้วก็ มีเจ้าตัว ดอกไม้นะครับตัวใหม่นะครับมาให้จับนะครับเขาชื่อว่าอะไรเดี๋ยวขออ่านชื่อก่อนนะครับฟราเบเบ้ใช่ไหมฟราเบเบนะเราก็ไปแถมให้เขาให้นะครับ <laughs> เป็นฟราเบเบนะครับขอสารภาพแต่โดยดีครับเดี๋ยวขออนุญาตย่อหน้าจอนี้ก่อนครับ เป็นตัวแรกใน Pokédex เลยนะครับผมสำหรับใน ID หลักของผมนะครับ2วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ได้ แม่ไม่ค่อยได้จับเลยนะครับขอประทานอภัยจริงๆนะครับผมก็เลยไม่ได้แวะมาหาเพื่อนๆมาทักทายกันเลยครับนี่ครับเริ่มสตาร์ทใหม่ที่1วันต่อเนื่องเลยครับ <laughs> อีกหนึ่งตัวใหม่ใน Pokédex ครับฟา เบเบ้ฟาเบเบนะฟาเบเบนะครับตัวสีดอกสีน้ำเงินใช่ไหมตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีอีกกี่สีไม่รู้ครับเดี๋ยวเราไปตามหากันนะครับผมแต่ว่าไฮไลท์นะครับตอนนี้สำหรับผมเองนะครับก็คงตามหาจับเจ้าสล็อตนะ นามาเคโรนั่นเองนะครับแล้วก็เจ้าลักกี้นะ ลักกี้นะครับผม นะครับเจ้าอุ้มไข่ของเรานั่นเองนะครับผมไปไล่ล่าหา shiny กันดีกว่าครับแต่ว่าวันนี้ครับแวะมาทักทายเพื่อนๆในเช้าวันเสาร์ครับส่วน Community Day นะ นะครับ Community Day นะครับมีวันไหนนะครับไม่รู้ <laughs> ลืม อ่านแล้วก็ลืมครับผม โอ้โหเดี๋ยวขอไปดูข่าวสารบ้านเมืองก่อนนะครับนี่ครับมีคำท้า นักสะสมนะครับมาเพิ่มนะครับก็คือให้เราจับนะครับหัวใจนะจับเจ้า ทิเมียนนะแล้วก็ หูแดงนะครับหูแดงหูฟ้านะครับผมเจ้า ค้างคาวจมูกหมูเนี่ยครับจมูกหัวใจเนี่ยนะครับแล้วก็เจ้า แมลงนะ แมลงอะไรไม่รู้เต่าทองเนี่ยนะครับ2ตัวนะครับตัวสีแดงกับตัวสี ม่วงนะครับผมยังไม่ได้จับสักตัวเลยนะครับก็อย่างที่บอกครับเพิ่งจะเข้ามานะนี่มีปลาให้จับแล้วนะครับ นะครับทำ quest นะครับคำท้านักสะสมก่อนละกันนะครับจับสักหนึ่งตัวก่อนนะ <laughs> ก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเทรดกันนะครับว่าเขาจะสามารถให้เราเทรดนะครับได้3 candy จริงหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ใน หน้าจอเล็กนะครับ ID รองนะครับ สีแดงนะครับ ผมก็โปเกมอนเต็มด้วยนะครับ เรามาถือโอกาสนี้ในการเทรดกันเลยดีกว่านะครับ มาลองเทรดนะครับใน ID หลักกับ ID รองครับ สีแดงทั้งคู่นะครับ มาดูครับว่าเราจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะครับผม เอาละครับ ตอนนี้กลับเข้ามาอยู่กับ ซัมซุงนะครับโน้ต9เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าบันทึกคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชม2หน้าจอได้นะครับ ก่อนหน้านั้นก็ error ไปหลายวันนะครับ ผมนี่ปวดกระบาลมากเลยครับผมเอาละครับ เรามีเจ้า ฟาเบเบเนี่ยนะครับ จาก ID รองเนี่ยนะครับ หลายตัวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเทรดเอา candy 3 candy กับ 1XL candy กันก่อนดีกว่านะครับผม มาดูกันครับเผื่อฝั่งนู้นจะส่งตัว IV 100นะครับ 577 มาให้เรานะครับผมส่วนฝั่งนี้ครับ 239 นะครับใน IV 100% นะ กลับมาเทรดให้เพื่อนรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะผมชอบเทรดเล่นนะครับผมชอบลุ้นนะนะครับลุ้นเองเองอะไรเองไปนะครับผม <laughs> ลืมดู candy เลยครับเมื่อกี้นี้กี่ candy ไม่รู้ครับ โอ้โหแต่ว่าลบเนี่ยนะครับ เอ้ยลบได้บวก3ครับ ลบได้บวก3นะครับ เดี๋ยวลองดูใหม่สิมันเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวเราส่งเจ้าฟาเบเบตัวเล็กไปครับ แล้วก็เจ้าเลิฟคัสนะครับปลาหัวใจส่งไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับนี่อ๋อเทรดได้บวก2เหมือนเดิมครับ แต่ลบได้บวก3เหรอเฮ้ยมันคืออะไรวะผมงงครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ เทรดได้บวก2ครับ2 candy เหมือนเดิมนะ แล้วก็1 XL Candy เหมือนเดิมนะครับสำหรับเลเวล40 ขึ้นไปนะครับ สำหรับเลเวลธรรมดาได้ 2 candy ธรรมดานะครับ ไม่มี XL ให้นะครับ แล้วก็ ลบนะครับ ลบนะ transfer นะครับ transfer บวก3นะ อาจจะเป็น transfer ทั่วไปได้บวก3เลยมั้งครับ โอ้โห โดนหลอกแล้วครับผม อ่านไม่จบ อ่านไม่ดีเองนะครับผม แม่ขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม นี่ครับ ลูกอมจากการถ่ายโอนนะครับ ไม่ใช่เทรดนะ <laughs> อ่านภาษาไทยให้เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ผมก็ดีใจนะครับ นึกว่าเทรดนะครับ เทรดมันได้2 candy อยู่แล้วครับ มันโอเคอยู่แล้วนะกับ1 XL มันดีอยู่แล้วนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เดี๋ยวใครอยากได้ candy เยอะๆก็ลบนะครับ transfer นะครับ ลบโปเกมอนไปนะครับ จับลบจับลบไปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอเทรดเคโรมัสึอีกสักหนึ่งตัวก่อนนะครับผม ลองเอาเจ้า โคโรโมรินี่นะครับ เจ้า ค้างคาวจมูกหมูเนี่ยครับจมูกหัวใจเนี่ยนะครับ <laughs> มาในอีเวนต์ <laughs> วาเลนไทน์เฉยเลยครับค้างคาวตัวนี้นะครับ โอ้โหเคโรมัสึครับ เคโรมัสึโห764เลยครับเพื่อนๆโอ้ CP สูงครับแต่ว่า IV ไม่ดีเลยนะครับผม ขอเก็บ candy ไปครับ ก็หลังจากที่เทรดในช่วงที่มีโอกาสติด lucky นะครับก็ได้ lucky มาหลายตัวพอสมควรนะครับผมแล้วก็ ส่วนตอนนี้เนี่ยเทรดไม่ติด lucky อีกเลยนะตั้งแต่วันนั้นมานะครับ <laughs> ตั้งแต่ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมนะครับไม่ติด lucky อีกเลยครับโอ้โหโหดจริงๆครับ นามาเคโรก็ไล่หากับเจ้า ลักกี้อุ้มไข่อยู่นะครับผมหา shiny อยู่นะครับ เคโรมัสึครับกับฟาเบเบอีกแล้วครับท่าน เผื่อติด lucky นะครับฟลุกเฟิร์กติดขึ้นมาแล้วก็หา candy มาวิวัฒนาการร่างกันนะครับ ฟาเบเบครับร่างหนึ่งใช้ร่างหนึ่งเป็นร่างสองครับใช้25 candy นะครับผม แล้วก็ร่าง2เป็นร่าง3นะน่าจะ100 candy กับเดิน buddy เพื่อที่จะได้20หัวใจนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ก็เพื่อนๆลองไปหาอ่านกันดูนะครับ696ครับเคโรมัสึ ไม่มีอะไรดีๆเกิดขึ้นมาเลยครับผม 7 นาฬิกาครับของเช้าวันเสาร์นะครับผมเดี๋ยวลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนรับชมกันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ วันอาทิตย์ไม่แน่ใจว่ามีอะไรคอมเดย์มาวันอาทิตย์นี้หรือเปล่าไม่รู้นะครับเพื่อนๆ คนไหนทราบแล้วก็บอกหน่อยแล้วกันนะครับผม มีเยอะครับเคโรมัสึครับเอาดารุมะกะไปดีกว่านะครับ ดารุมะกะ2ดาวนะครับ เล่นๆกับลักกี้นะครับ ก็ ไม่ได้หวังผลอะไรครับเช้านี้นะครับ เทรดแบบสนุกๆให้กระเป๋าโปเกมอนนั้นว่างขึ้นหน่อยนึงเพื่อที่จะไปจับเจ้าทริมเมียนมาวิวัฒนาการร่าง หางหัวใจนะครับเป็นวาเลนไทน์นะครับเดี๋ยวผมเทรดทิมเมียนมาดีกว่านะครับเผื่อได้เจ้าทิมเมียนที่มี CP ดีๆนะครับ IV แจ่มๆนะ นะครับ ทิมเมียน 1,539 ครับจะกลายเป็น 1,689 ครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม เอาอาซาโมไปเลยครับ806แล้วครับ3ดาวให้ตัว3ดาวไปเลยนะ มีเยอะครับ อาชาโมนะครับ แบตเตอรี่ใกล้หมดครับแล้วก็เครื่องร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วครับผมอาจจะโดนตัดเป็น multi window เนี่ยจะโดนตัดไปครับเหลือหน้าจอเดียวนะ 1,600 เถอะมา ทริเมียน เลขอะไรวะ <laughs> 1,631 ครับโอ้ยไม่ถึง3ดาวนะ โอ้น่าเสียดายครับทิมเมียนตัวนี้ครับ เก็บไว้ก่อนครับ ส่วนเจ้าอาชาโมก็ CP ลดลงไปอีกครับ <laughs> มีทิมเมียนอีกสักตัวไหมครับ เรียบร้อยครับ multi window ผมไปแล้วครับผม มีทิมเมียนอีกตัวหนึ่งครับ 1,400 นะครับ ใน ID รองนะครับผม แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปส่องใน ID หลักกันดีกว่าครับ ว่าจะมี ทิมเมียนนะครับ ตัวโหดๆหรือเปล่านะครับ ถ้ายังไม่มีก็จะไปหาก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมาวิวัฒนาการ ไม่ใช่วิวัฒนาการครับ มา change form นะครับ change form มาเปลี่ยนฟอร์มกันนะครับ ให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ ในฟอร์มของหางหัวใจนะ นี่ครับ มี 1,800 นะครับ 39 เนี่ยครับ ติดดาวไว้ด้วยนะ ตอนนี้เครื่องผม error แล้วครับผม โน้ต9นะครับ ก็ สูงสุดได้แค่นี้นะครับ 2 ดาวนะ 2 ดาวเหมือนกันทั้ง 2 ตัวเลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะ ถ้า change form แล้วมันจะ เปลี่ยนไปเลยหรือเปล่าครับ มันจะเปลี่ยนได้เลยไหม ถ้าเปลี่ยนร่างแล้วจะเป็นยังไงเลือกได้ไหม นะครับ เลือกได้เลยนะสตราทิมนะครับ คุณนายนะครับ แล้วก็สุภาพบุรุษนะครับ แล้วก็ส่งหัวใจเลือกได้เลยนะเพื่อนๆ นี่นะครับ กดตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนร่างได้เลยนะครับ ใช้แค่ 25 candy เองนะครับผม ใช่ไหมวะ ใช่ครับ 25 candy แต่ต้องมี Stardust ด้วยนะครับ 10,000 Stardust นะครับผม ในการเปลี่ยนร่างนะครับ Change Form นะ ไม่ใช่ Evolution นะครับผม ได้เลยนะ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ต้องขอ ลาไปก่อนนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ กับเจ้าทริเมียนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปจับหาตัวดีๆอีกสักหน่อยก่อนแล้วครับ เรามาวิวัฒนาการร่างเจ้าทริเมียนนะครับ ที่เป็นหางหัวใจกันนะครับผม หางหัวใจนะ ก็คือทรงหัวใจนะ <laughs> เอาง่ายๆอย่างนั้นเลยเหรอภาษาไทยเรานะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ